สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูดงรถขุด โอ้ มารุมมาตุมกันครับ โอ้เยอะจริงๆ ฝั่งนู้นก็มีพี่น้อง รวมด้วยช่วยกัน น้ำเริ่มจะทะลักมาเรื่อยๆครับต้องกั้นให้อยู่ ก็ทำทางให้ได้ครับให้จบเลย ฝั่งนู้นยังน้ำไม่เข้านะครับ จัดหนักจัดเต็ม กับ kobelco เอส เค สองร้อยรุ่นสิบ วาย เอ็น สิบห้า เอส เอ็ม ไม่มีไฟท้ายครับไม่มีตัวดูดน้ำมันรถออปชั่นรถเฟอร์นิเจอร์ไปหลายอย่างอยู่ develon ครับสายส้ม develon by doosan sany อยู่โน่นเออ เอาให้อยู่หมัดครับ เพราะว่า น้ำมวลน้ำเริ่มมาแล้ว พายุเข้าครับ ที่ บุรีรัมย์ อ๋อ นี่เห็นหมดไหม โอ้ ยั่วเยะกันจริงๆพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อ ดูยังไงก็สนุกดีครับ จัดหนักจัดเต็มเลยงาน <laughs> เออฝั่งนู้นอาจจะเห็นแต่งวงพี่น้อง ดูกันเต็มอิ่มเลย เดี๋ยวเดินดูหลายๆหลายๆมุมครับ โอ้ตรงนี้ก็หลายคันนะ ทั้งหมดนี่ สิบห้าคันนะพี่น้อง ไล่กันดูเต็มๆมัน โอ้ เยอะแยะจริงๆ เบอร์เก้าแกจัดเต็มครับ develon by doosan ดี เอ็กซ์ สองสองศูนย์ เอ สอง โอ้ sany อยู่มุมนู้นเดินไปไม่ได้พี่น้อง ไกลเหลือเกินเดี๋ยว ตกน้ำเนี่ย น้ำกำลังดันมาครับ สุดอิลีสุดอิลี kobelco เอส เค เอส เอ็ม นี่ ห้าคันนะครับ sany สอง develon by doosan นี่แปดเลยครับ ถอยอย่างเดียวงานนี้ โอ้ ผมเนี่ยเดินลื่นนะมันมีลื่นครับ ดูหลายๆมุม จริงก็รีวิวหลายคลิปครับแต่ว่า ไม่ค่อยได้เจอน้อง จัดให้เยอะๆหน่อย เออ ร้อยเจ็ดสิบห้าพลังม้าไดเรกครับสำหรับคันสีส้ม kobelco ก็เขามันเร็วสี่สูบ ส่วน Sany สี่สูบครับเขามันเร็วเหมือนกัน ดูแลโดยแม็ก Sany ปัจจุบัน อ่ะ มวลน้ำทะลักมาแล้วต้องปิดให้อยู่ครับ กันให้สูง เดี๋ยวเสร็จก็จะเปิดลงอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ครับหรือว่าแกมลิงนี่ <laughs> อ๋อ เวลาหมดหมดเวลาน้องขอตัวก่อน เดี๋ยวให้ดูสักนิดหน่อยครับนี่ ว่าไกลๆเป็นยังไง ที่อยู่ไกลๆนู่นนะครับ อ่ะ ขึ้นมาข้างบนนี่ละ จัดมากครับ จัดจ้านจริงๆ ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ